สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้ค่ะ ในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ ดาวศุกร์นั้นไปโคจรอยู่ในภพกรรมะเรือนการงานร่วมกับดาวอังคารคู่มิตรใหญ่ที่เป็นเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนวินาศที่โคจรได้มาตรฐานเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ ส่วนดาวพระราหูเจ้าเรือนการงานก็โคจรเป็นเทวีโชคอยู่ในภพวินาศร่วมกับดาวที่เจ้าเรือนพันธุ ดาวพุธเจ้าเรือนปุตตะและดาวมฤตยูค่ะ ส่งผลให้ในสัปดาห์นี้นะคะ งานของคุณค่อนข้างจะเยอะค่ะ แต่ก็มีความสำเร็จดีนะคะ มีเกณฑ์ของการเดินทางเพื่อติดต่องาน หรือว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน หรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้เช่นกันค่ะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ ที่อยู่ในภพลาภะได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนั้น ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของการงานค่ะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จะต้องไปทำงานที่คนอื่นทำไม่สำเร็จให้สำเร็จค่ะทำให้คุณมีความโดดเด่นในเรื่องของการงาน มีผู้ใหญ่เจ้านายให้การสนับสนุนคุณในเรื่องการงานค่ะ มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานเข้ามา แต่ดาวที่โคจรอยู่ร่วมกันในภพวินาศถึงสี่ดวงนั้นนะคะ คุณจำเป็นต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารการเจรจา การสื่อสารผ่านโซเชียลต่างๆนะคะ จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ ระวังความผิดพลาดของเอกสารต่างๆ รวมทั้งระวังในเรื่องของอารมณ์ตัวเองมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวอังคารคู่มิตรในภพการงาน แล้วก็ยังมีดาวพฤหัสบดีที่เป็นเจ้าเรือนลาภะโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะ ส่งผลให้คุณจะมีเงินเข้ามาค่ะ หรือว่ามีช่องทางการหารายได้เข้ามาใช้จ่ายได้ตลอดค่ะ รวมทั้งจะมีโชคดีจากการลงทุน หรือว่ามีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามาด้วยเช่นกัน แต่การเงินในสัปดาห์นี้ก็ยังคงเป็นไปในลักษณะที่นำเงินไปใช้เพื่อเคลียร์หนี้สินหรือภาระต่างๆนะคะ หรือใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมบ้านรถยนต์ยานพาหนะค่ะ เหตุผลเป็นเพราะว่าดาวพุธเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรอยู่ในภพวินาศ และก็ยังอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนการงาน ซึ่งพุธร่วมราหูนั้นเป็นคู่หนี้สินค่ะ และยังอยู่ร่วมกับดาวที่เจ้าเรือนภพพันธุเรือนที่เกี่ยวกับบ้านรถยนต์อสังหาริมทรัพย์ และดาวมฤตยูด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิเรือนคนรักคู่ครองของคุณโคจรอยู่ร่วมกับดาวศุกร์คู่มิตรที่เป็นดาวตัวตนของคุณในภพการงาน ได้มาตรฐานเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ ส่งผลให้สำหรับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้ว ความรักช่วงนี้มีความสุขดีค่ะ คุณจะมีความสบายใจมากขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ คนรักจะมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงาน หรือว่ามีเกณฑ์ทำงานร่วมกับคนรักด้วยค่ะ แต่คุณก็ต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารการพูดจากับคนรักด้วยนะคะ ส่วนคนที่ยังโสดคุณมีโอกาสพบคนที่ถูกใจค่ะ หรือว่ามีใครมาชอบคุณ มามีไมตรีที่ดีต่อกัน ทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกมีความสุขในเรื่องของความรักไม่น้อยค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ